เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้กับวันที่สามสิบเอ็ดแล้วโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องที่มาสรุปแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดก็มีอยู่ยี่สิบห้าอาจารย์ยี่สิบห้าสำนักแอดขีดสรุปให้หมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ สรุปให้หมดเลยทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แอดไปตามมา เอาพี่น้องเตรียมสมุดดินสอไว้จดเลขตัวใดมันตรงกันเนาะ มื้ออื่นก็แม่นมื้อร่ำมื้อรวยแล้วมื้อโชคดีแล้ว มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแต่พี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันเริ่มกันเลยพี่น้องบ่การเสียเวลามันหลายอาจารย์หลายสำนักยี่สิบ ห้าอาจารย์สรุปให้หมดเลยพี่น้อง มาเริ่มจากของพ่อสำ ของพ่อสำนี่บนวิ่งหา ส่วนจับคู่นี่ก็มี ห้าสองห้าสี่ห้าหก ห้าแปดห้าเก้า ตกกันห้าห้าอันนี้คือบนชุดบนนะพี่น้อง พ่อสำเพิ่นมาเน้นในห้าแปดห้าเก้าได้พี่น้องห้าแปดห้าเก้า ตกกันคือห้าห้าอันนี้คือบนตรงๆพี่น้อง แอดไปตามมาสองงวดก็คือเข้าตรงๆทั้งสองงวดแปดเก้าสามหกเข้าตรงๆมา สองงวด อันนี้คือบนล่างตรงๆนะพี่น้องไม่ต้องกลับ ส่วนล่างนี่ให้วิ่งหกจับคู่กับ หกสองหกสามหกแปดหกศูนย์เน้นหกสอง หกแปดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ล่าง เอาพี่น้องเขาแคบแคบหน้าจอนะครับเด้อแอดจะไปเร็วเนี่ยเพราะว่ามันหลายอาจารย์หลายสำนักอันนี้คือล่างของพ่อแต้ม ล่างของพ่อแต้มด้วยพี่น้องอ่านล่างก่อนเพราะว่าเลขล่างออกก่อนเนาะ ของพ่อแต้มล่างนี่ให้วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์นะพี่น้อง ส่วนจับคู่กับศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด พอแต้มไม่เน้นให้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด อันนี้คือบนนะพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับนี่ลายมือพอแต้มนั่นนี่ ตรงๆไม่ต้องกลับอันนี้คือชุดบนของพ่อแต้ม พออ่านล่างก่อนเลขล่างมันออกก่อนเนาะพี่น้อง ส่วนเลขล่างของพ่อแต้มนี่ วิ่งบนเจ็ดกับเก้า ส่วนเลขวิ่นนี่ก็คือศูนย์ สาม เจ็ด เก้าให้วิ่งเจ็ดกับเก้า ส่วนจับคู่นี่ก็คือศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม เก้า หลักร้อยห้าหกเจ็ดได้พี่น้องหลักร้อยห้าหกเจ็ด พี่น้องแคปหน้าจอครับผมอันนี้คือล่าง เอ้ยบนพี่น้องบนล่างอ่านไปแล้วนี่มันล่างยังอีก ของเสี้ยนตาทิพย์ ของเสี้ยนตาทิพย์ได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนหามพลาดเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นยังเพิ่นจังบ่หลุดได้ปีนี้ เพิ่นให้บนล่างนี่สองกับสาม ส่วนจับคู่นี่ก็เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่เลขไม่แค่สองหลักหนึ่ง เพิ่นมาเน้นให้ที่เจ็ดสามเม็ดเดียว ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือสองเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อ เสียนตาทิพย์ ต่อมาปูกุจิก ปูกุจิกมีเลขเติมพร้อมนะพี่น้องเลขเติมนี่ เลขเติมเลขกันนั่นแหละ แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะพี่น้องแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ บนนี่บนนี่วิ่งสองกับเจ็ด บนนี่วิ่งสองกับเจ็ดส่วนจับคู่คือเก้า หกเก้าเก้าสอง ห้าสองสองห้า ห้าสองสองห้า เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นผมนะพี่น้องนะ ส่วนเลขสามตัวศูนย์ห้าสองห้าห้าสองนะพี่น้องเลขสามตัวนี่ ล่างวิ่งแปดกับสาม จับคู่กับ ห้าสี่ แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ให้เน้นที่หนึ่งศูนย์นะพี่น้องนะเน้นที่หนึ่งศูนย์ปูกุดจิกงวดที่ผ่านมาคือเข่าบนเข่าล่างนะพี่น้องนะ อันนี้เลขมีที่มางวดที่ผ่านมา เข่าตะเลขวิ่งเข่าที่หก น้องเข่าที่หก บนล่างวิ่งเก้า จับคู่เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าสาม เลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อเลขมีที่มา เอาต่อมานี่คือของแอดในสูตรที่หนึ่งนี่ก็คือ เลขวิ่นนี่ก็คือ สี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่ง บนล่างได้พี่น้องอันนี้เป็นบนล่างวิ่งห้ากับเก้าเน้นที่ห้าส่วนจับคู่นี่ก็คือ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ส่วนเลขสามตัวหกห้าเก้า เจ็ดห้าหนึ่งนะพี่น้องนะ เป็นยังจังขีดกากบาทเพราะว่าล่างมันดับแต่ว่าขึ้นบนได้ ล่างดับสี่ แต่ขึ้นบนได้ได้อพี่น้องบนดับศูนย์ บนดับศูนย์ก็ลงล่างได้ได้พี่น้องหาศูนย์สี่ศูนย์นี่ก็ลงล่างได้เพราะว่ามันดับบน ได้พี่น้องได้อ มันดับบน สี่ ศูนย์ดับบนล่างดับสี่ แต่สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนี่ขึ้นบนได้พี่น้อง แต่มันมันดับล่างก็เลยกากบาทไว้ เพราะว่าเลขดับแอดมันดับมาตลอดได้พี่น้อง ดับแม่นอยู่ดิ พ่อใจดีงวดที่แล้วเขาสามหกตรงๆเลขมาได้พี่น้องเลขมา พ่อเพิ่นให้วิ่งศูนย์บนล่างได้พี่น้องบนล่าง จับคู่นี่ก็คือหาศูนย์หาศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพ่อให้พ่อเพิ่นให้เน้นติดศูนย์เพราะว่าเลขวิ่งเน้นเน้นที่ศูนย์เด่นที่ศูนย์ พ่อจ้ำใจดีงวดที่ผ่านมาเขาสามหกตรงๆอันนี้ของสร้างคมเด้อพี่น้องสร้างคมนี่บนล่างวิ่งสองกับสามเน้นที่สาม ส่วนเลขติดนี่ก็คือเจ็ดแปดเก้าถ้าจับคู่ออกมาก็คือ สองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้าสองเจ็ดสามเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ หกสามเก้าหกสามเก้าได้พี่น้องเด้อ ของสร้างคมบนล่างได้พี่น้องบนล่างไปกลับ อันนี้พ่อบ้านสวน พ่อบ้านสวนได้พี่น้องเด้อ พ่อบ้านสวนนี่บนนี่วิ่งหาครับสองเน้นที่หา พี่น้องให้สังเกตเด้อ พ่อบ้านสวนเพิ่นบ่จับหาสองเด้อพี่น้อง เลขพ่อบ้านสวนนี่มานำกันดูที่นี่เลขวิ่งนี่ คือศูนย์สามกับกอดข้อกันมานี่ เพิ่นจับคู่นี่คือศูนย์ห้า ห้าเก้าห้าห้า สองเก้า แล้วก็ ห้าเจ็ดได้อพี่น้องมีหาคู่อ่านบ่หมดมีหาคู่ เพิ่นเน้นให้คือหาเก้าได้อพี่น้องห้าเก้าเม็ดเดียวพ่อบ้านสวนล่างวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่แปด ส่วนจับคู่เนี่ยกับ แปดสี่แปดหกแปดเจ็ด เก้าสามเก้าหก เพิ่นมาเน้นให้แปดเจ็ดได้อพี่น้อง ล่าง อันนี้เลขบ่มานำกันนี่บนล่างได้อพี่น้องเด้อเลขไม่มาด้วยกันนี่ บนล่าง อันนี้เป็นบนล่าง ส่วนตัวนี้ล่างอย่างเดียว ศูนย์สอง เจ็ดแปดนี่ ที่บ่มานำกันสองแปดศูนย์แปดนี่ที่บ่มานำกันเอาต่อมา ปูศูนย์เจ็ดได้พี่น้องปูศูนย์เจ็ดของปูศูนย์เจ็ดขั้นบ่มักปูจับคู่นี่ก็ จับเอาได้พี่น้องสมซื้อว่าปูสายตัดอยู่ที่พี่น้องปูศูนย์เจ็ดสายตัดนี่ งวดที่ผ่านมาตัดสามหกเข่าสามหกพี่น้อง ขั้นบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในหกตัวนี่ เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกนี่เฮาวิ่นเอาอยู่ในนี่พี่น้องเด้อ ปูให้วิ่งสามกับสี่ปูเน้นที่สี่ ส่วนจับคู่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าหก ศูนย์หกหนึ่งหกอันนี้ปูตัดได้พี่น้องนี่ แต่ตัวนี้บ่ได้ตัดได้พี่น้องเพราะว่าเด่นสี่ เด่นสี่อันนี้ปูบ่ได้ตัดกากบาทผิดเก้าสี่นี่บ่ได้ตัด ปูมาเน้นให้ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ได้พี่น้องเด้อ ตัวเก้าสี่นี่บ่ได้ตัดได้พี่น้อง ต่อมาอาจารย์ไก่อาจารย์ไก่งวดที่ผ่านมาก็คือ เข่าสามหกตรงๆนะพี่น้องเข่าสามหกได้พี่น้องมาน้ำกันเลขวิ่งเลขวิ่นนี่มาน้ำกันคือสามหก เมื่องวดนี้จะมาน้ำกันว่าแปดสองสองห้านี่ มีแปดมีสองมีห้านี่สายวิ่งสายแลนนะพี่น้องเด้อ หลักสิบบนล่างเห็นว่าพี่น้องหลักสิบบนล่างหลักสิบแม่นๆงวดที่สิบห้าได้พี่น้อง เลขวิ่งล่างอย่างเดียวงวดที่ผ่านมาบ่เข้าแล้วพี่น้อง เป็นอย่างจังว่าบ่เข้าเพราะว่ามันล่างอย่างเดียวให้สาม ให้เด่นที่สาม มันบัดขึ้นบนส่วนจับคู่เนี่ยก็คือสามหกมันไปขึ้นบนงวดที่ผ่านมาบ่เข้าแล้วพี่น้องเด้อ ให้ล่างมันขึ้นบน งวดนี้ให้แปดกับห้าเน้นที่ห้า แปดศูนย์แปดสองห้าศูนย์ห้าสองเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ สูตรมาเมื่องวดที่ผ่านมากับเขาแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งงวดที่สิบสี่นี่เขาวะ แอดบอกว่าจับคู่ไห้ก็เลยมาจับคู่ไห้เนาะพี่น้องเนาะสูตรมาเมื่อนี่ วิ่งวิ่งสองกับห้า เน้นที่สอง งวดที่สิบสี่เลขวิ่น เจ็ด หกห้า เลขประกบนี่ก็คือแปดกับสอง ก็เลยมาเป็นเลขวิ่งห้ากับสองเนาะพี่น้อง ส่วนจับคู่นี่ก็คือหาสอง ห้าแปด หกแปดหกสองเจ็ดสองเจ็ดแปด เน้นหาสองเม็ดเดียว บนดับศูนย์ล่างดับสี่ก็ สูตรของแอดคือเก่าแล้วพี่น้องอ่านไปแล้วรอบนึงแล้ว ของพ่อย่า บนล่างวิ่งห้ากับสอง ส่วนจับคู่กับสองหกสองเจ็ดสองเก้า ศูนย์ห้า ห้าแปดห้าเก้า พ่อย่าเพิ่นมักส่วนตัวคือศูนย์ห้าได้พี่น้องศูนย์ห้า ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ หกศูนย์ห้า เลขพ่อย่านี่มันเคยมาน้ำกันเลขวิ่งเคยมาน้ำกันเพิ่นเลยจับให้หาสองสองหาแล้วพี่น้องกลับตัวน้ำ พี่น้องอย่าลืมกลับตัวนี่สีแดงๆนี่ เพราะว่าเลขกัน วิ่งพ่อย่ามันเคยมาน้ำกัน เพิ่นเลยจับให้หาสองสองหาเอาอันนี้ของพ่อสำ เอาของของพ่อสำอ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแอดไปสองเทียมีโค้งสุดท้ายโอ้นี่เด้อันเดียวกัน ของพ่อสำไหม เอาอ่านแล้วอ่านอีกก็ได้ ของพ่อสำนี่บนวิ่งหากับแปดจับคู่กับแปดหนึ่งแปดห้าห้าสองห้าสี่ ห้าแปดห้าเก้า ตัวกันห้าห้าคือเก่าเลยพี่น้องแอดอ่านไปรอบนึงแล้ว เพิ่นมาเน้น แปดห้าห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าเลยพี่น้อง อ่านไปแล้วรอบนึง เอาพี่น้องฟังเอาเสียงไก่กับตา เนี่ยแอดอ่านไปแล้วอันนี้คือแอดไปโค้งสุดท้ายไหม อ่านไปตะกอนหมูแล้วไปโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับตองวด เอาต่อมาของแม่แหล่ ของแม่แหล่เลขติดบนล่างนี่คือ เก้าศูนย์หนึ่ง อันไหนนี่อันนี้ล่างดับศูนย์ บนดับห้า บนดับห้าล่างล่างดับศูนย์นี่เลขศูนย์พี่เด้อพี่น้อง มันต้องมีหมองเขียน ต้องมีไม้เห็นสองตัวนี่พี่น้องนี่ ต้องมีไม้เห็นสองตัวนี่ถูกแน่นอนว่าสั่น สามกับหนึ่งนี่ อันนี้คือล่างอย่างเดียวเลยพี่น้องล่างอย่างเดียวแม่แหล่ให้วิ่งสามงวดที่แล้วให้วิ่งสอง งวดนี้ให้วิ่งสามจับคู่คือสามเจ็ดเม็ดเดียวโคโล อันนี้เลขบ่มาบนเด้อพี่น้องเลขเอ้ยเลขไม่มาล่างเอาเลขไม่เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เลขไม่มาบนล่างเลขบ่มาบนล่างเด้อพี่น้องสองศูนย์ศูนย์สองห้าแปดแปดห้าขีบ่มา ขีบ่มาบนมาล่างเด้อพี่น้อง เลขรับกินคือห้า แปดกับห้าแปดกับห้าเลขที่รับกิน คัดแม่แหล่รับกินสองตัวของสี่มันสิมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่หากับแปดต้องมา คันรับกินตัวเดียวจังขาดปด คันรับกินสองตัวนี่ขีมาตัวหนึ่ง พี่น้องเข้าใจอยู่เนาะอันนี้ของพ่อเย่าพ่อเย่าให้วิ่งหากับศูนย์ส่วนจับคู่ก็ หาเก้าหาแปดหาเจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเย่า ต่อมาปูสามแปดปูสามแปดหลักร้อยคือสี่ บนงวดนี้ปูบ่แยกพี่น้องปูให้เป็นบนล่างวิ่งเก้ากับสอง จับคู่เก้าสองสองเก้าแล้วก็สองเจ็ด สามเก้าเจ็ดสอง เก้าสาม บนดับหนึ่งล่างดับสี่บนดับหนึ่งล่างดับสี่เด้อพี่น้องเด้องวดที่เจ็ดสิบหก ปูสามแปดอันนี้มาครบบนสอง สามสี่เจ็ดเก้าศูนย์ มาครบบนเด้อพี่น้องเด้อมาครบบนพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ต่อมาของพอวิชัยของพอวิชัยงวดที่แล้วให้วิ่งสามบนเขาตะเลขวิ่ง ของพอวิชัยนี่ก็คือ สี่เจ็ด สามห้า พอวิชัยให้วิ่งบนนี่ให้วิ่งสี่กับสามเด้อพี่น้องบนวิ่งสี่กับสาม ล่างวิ่งเก้า จับคู่เก้าห้าเก้าสอง ของพอวิชัยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาเสี้ยนเทียบ เส้นเทียบงวดที่ผ่านมาเข่าสามหกตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งสามกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด จับคู่สามแปดสามเก้า สี่เจ็ด เอ้ยเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เป็นตัวเน้นพร้อมเจ็ดสี่เจ็ดห้า บนดับหนึ่ง ของเสี้ยนเทพบนดับหนึ่งเด้อพี่น้อง หวยซอง วี ไอ พี บนวิ่งสองจับคู่กับสองหาสองหกสองเก้า เน้นที่สองหา ส่วนเลขสามตัวเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนี่คือเจ็ดสองหา ห้าสองหก สามสองเก้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บนส่วนล่างวิ่งหก จับคู่กับหกสองหกสามหกเก้าเน้นหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ หวยซอง วี ไอ พี สุดท้ายท้ายสุดปูโอ้ยพ่อแม่นยังอีก ของปูสามเก้า ปูสามเก้านี่บนล่างนี่วิ่งสี่กับหาเน้นที่หา จับคู่หาเจ็ดหาสองหาศูนย์ หกสี่ สี่สองสี่หนึ่ง ปูเน้น หาเจ็ดหาสองเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลืมกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกับ ของแม่น้องบัวนี่ก็คือ เลขวิ่งนี่สามกับหกกอดข้อกันมาเนาะพี่น้อง วิ่งเก้าเสียว อันนี้อันนี้คือบนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะบนอย่างเดียว สามกับหกงวดที่เหลือคานมากกอดข้อกันมา บนอย่างเดียววิ่งเก้า ระว่างหา เอาจะกอดข้อกันมาว่ามันจับคู่ให้อยู่พี่น้องงวดนี่ เก้าสองเก้าห้าห้าสองห้าสามเพิ่นมาเน้นให้เก้าสองกับเก้าห้าเพิ่นว่างวดที่แล้วมัน หกกับสามมันกอดข้อกันมานี่พี่น้องเห็นปะ อันนี้คือบนอย่างเดียว กับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเส้นขาดปัด เส้นขาดปัดบนวิ่งสี่จับคู่นี่ก็คือ สี่สองเก้าหาโอ้ยเก้าหานี่ตรงทุกสำนักเลย เก้าหาได้พี่น้องตรงทุกสำนัก เน้นคือสี่สอง ส่วนเลขสามตัวศูนย์สี่สอง สามเก้าห้า ล่างวิ่งศูนย์ จับคู่แปดศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ หนึ่งศูนย์ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้มักชอบอาจารย์ไหนก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางมาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเรื่อยๆแง่งกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม